ชัยโยชัยโยชัยโย
เฮ้ เฮ้ เฮ้
ชัยโยต้อนรับเมียใหม่
จะได้รับ
เมียเก่าแตะลงคันไดและต้อนรับเมียใหม่ละชัยโยชัยโย
โอ้ยลุง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยได้ข่าวว่าโอ้โหเป็นนักเลงเก่า
โอ้คนนี้ยิ่งใหญ่เสมอละกูนี่บ่ท้อใจนักเลงนะ
ใจนักเลง้
โอ ไม่ต้องห่วงอ่ะ
ใจเกินร้อย
เกินร้อยคือมึงอ่ะใจถึงร้อยหรือเปล่า
โอ้ใจผมถึงร้อยอยู่แล้ว
ของกูนี่ร้อย เกินร้อยกันแล้วกันนะ
โอ้แสดงว่ามี110
ต่ำกว่านั้น
100
ต่ำกว่านั้น
แล้วใจลุงมีเท่าไหร่
ใจมีความดันมี99แต่ความเด้ามี600ไปว่ะ ปวดท้ออันนั้นนี่อย่างชิงเกอร์เลยล่ะ
โอ้ยแสดงว่ารู้จักตำรวจ
ตำรวจฮู้จักกะเอาเป็นว่าในเขตเชียงใหม่เนี่ยทั่วทุกอำเภอน่ะเอาตั้งแต่พลตำรวจอู้ได้หมด
รู้จักหมด
อู้ได้หมดนะ
แสดงว่าไอ้ทุนเส้นใหญ่
ไม่ใช่ใหญ่หรอกตำรวจอู้ได้หมดมันจะเป็นใบ้หรอกโอ้ย เป็นตำรวจอ่ะ
อย่างยศตำรวจนี่รู้จักอ่ะ
อันนี้มาถือกูโหกะ
อย่าง1 ดาว
ก็ร้อยตี
2 ดาว
ร้อยโท
3 ดาว
ร้อยเอก
5 ดาว
ไก่ย่างอะกะ ตำรวจห้ายังไม่เป็นชุกชิบดาวชาวดาวอันนั้นเหลือ
โอ้
นี่หยัง
โหได้ข่าวว่าเป็นนักเลงเก่า
นักเลงบนักเลงกูเนี่ยปะหมูเตะหมู
อ๋อฮะ
หมูเตะหมูปะหมาเตะหมาปะตำรวจ
เตะตำรวจ
คุณยังไม่ได้ว่าแต่เหรอ
อ๋อก็เป็นนักเลง
ปะหมูเตะหมูปะหมาเตะหมาปะตำรวจมือซ้ายนำไปก่อน
อ่าฮะ
มือขวามาประกบ
อ่าฮะ
สวัสดีครับ
ไม่ตอบเหรอ
ว่าจบยังอย่างโอ้ยเป็นตำรวจแล้วนะ ไม่ใช่ธรรมดาใส่ไข่เลยล่ะ
โอ้ยสู้ผมไม่ได้
เป็นไร
พ่อผมนี่เป็นนักเลงเก่า
นักเรียนเก่าได้
อ้าวนี่พ่อผมไปนั่งกินร้านข้าวต้มคนเดียววัยรุ่น10 กว่าคน
นี่อย่าง
นี่พ่อผมมองหน้าปุ๊บสักพักมันเดินเข้ามาเลย พ่อผมเดินเข้าไปหามาเลย
อะไรยิ่งได้วะ
สักพักวงแตกหมด
ปดท่อนี่อย่างโอ้เขาไปไล่ตีไอ้หมูนั่นกะ นี่อย่าง
ไปหากใส่โต๊ะมัน
แหมเมาเหล้าพ่อคนนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน
เนี่ย
ละอ่อนนั่งกินเหล้าปะต่อมาลุงกินเหล้าไอ้หรอเอ็กซ์ละอ่อนโอ้ไอ้นี่หันคนเฒ่าห้องกินเหล้ากินยาบ่ะ ยาไอ้หรอ ยาไอ้หรอ
นี่อย่าง
ยาผสมไอ้หรอกูมักเพียวๆไอ้หรอพอกินกันละอ่อนนั่งกินเหล้าก็ละวันเซ็ตถอกไปถอกมาโอ้ไอ้น้องนี่ลิ้นเหล้าน่ากลัวไอ้หรอ
อ่าฮะ
ลิ้นเหล้าน่ากลัวบ่เท่า กลัวไปถึงกูนะไอ้
เขาบอกคอแข็งเหล้าขาวคอยาวเหล้านอก
อ่ะ
คอกระจอกกินไวน์คอสบายกินโค้กคอสกปรก
นี่อย่าง
ยอกทุกยี่ห้อ
สุราสุราละเป็นยาวิเศษกินแล้วหาเห็ดละขึ้นกองล่องกอง
เฮ้ ต้องต่อละ
คนละก็โดนสากมอง
แต่ดับ
ล่นละขึ้นกองล่องกองว่าอะไร
แต่ดับ
ร่างกายกำยำแต่อันนั้นอดอากำเนื้อก็เกิดที่หวังขาซุกเข้าซุกออกทุกเวลาคนสุดท้ายออกมาเป็นฮาเป็นคิง นั่นแหละนั่นแหละอ่ะ